แล้วก็มีเคสที่แบบมหัศจรรย์มากๆเคสที่แบบว่าเป็นลิซซี่นะคะลิซซี่หรือริดสีดวงอะค่ะเป็นจนถึงขั้นผ่าตัดมาหลายรอบแล้วริดสีดวงไม่มีวันหายขาดนะคะริดสีดวงก็คือการผิดปกติของเส้นเลือดใหญ่นะคะเส้นเลือดใหญ่ที่อะไรที่มันอยู่ที่เอ่อ ที่ก้นน่ะนะคะมันผิดปกติเนาะมันเป็นเส้นเลือดที่ผิดปกตินะคะ ถ้าหากว่าเราผ่าค่ะมันก็จะกลับมาเป็นอีกนะคะหลายๆคนเขาก็จะเรียกบางคนเรียกว่าเป็นหน่อบ้างแหละบางคนเรียกว่ามันเป็นแบบเนื้อย้อยบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนเกิดจากการคลอดลูกก็มีนะคะคลอดลูกอ่าบางคนเกิดจากพอคลอดลูกแล้วเป็นก็มีต่างๆเหล่านี้ค่ะเป็นริดสีดวงที่แบบว่าบางคนเกิดจากการท้องผูกนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเสร็จแล้วค่ะคนนี้เขาเป็นริดสีดวงแล้วเป็นแบบว่า เป็นถึงขั้นผ่าตัดไม่รู้กี่รอบอะค่ะแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วมันก็กลับมาอีกสุดท้ายแล้วอะค่ะ เขาตัดสินใจนะคะกินชาอย่างอย่างที่คนเอาไปแชร์อันนี้กำลังจะพูดถึงเรื่องที่สั่นสะเทือนอยู่ตอนนี้นะคะแล้วปรากฏว่าค่ะ ลิซซี่หลุดออกมาค่ะ ล่วงหลุดออกมาทั้งดวงนะคะก็คือแบบหลุดออกมาเลยคือริดสีดวงอะค่ะถ้าคุณผ่าค่ะหมอเคยบอกนะคะเพราะว่าพ่อครูเคยเป็นหนักมากถึงผ่ายังไงจะกลับมาอีกนะคะถ้าหากว่าเราอะค่ะยังใช้ชีวิตเหมือนเดิมนะคะถ้าหากว่าเราอะค่ะยังมีชีวิตเหมือนเดิมกินแบบเดิมอะไรแบบเดิมอย่างเงี้ยค่ะกินอย่างกินแอลกอฮอล์ก็มีส่วนต่อลิซซี่นะคะหรือว่ากินของดิบอะไรพวกเนี้ยค่ะนะคะหรือว่าเราขับถ่ายไม่ปกติพวกเนี้ยค่ะมันก็จะมีทำให้ลิซซี่เราไม่หายขาดนะคะมันจะกลับมาเนาะมันเป็นเส้นเลือดฝอยเส้นเลือดใหญ่เส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกี่ยวกับประมาณนั้นทีนี้ ก็คือฮานะคะเพราะมันหลุดออกมาเลยทั้งยวงนะคะคือถ้ามันหลุดออกมาได้อะค่ะมันจะเกิดยากละทีนี้เพราะว่ามันได้หลุดต้นตอมันออกมาแล้วนะคะมันหลุดต้นตอออกมาแล้วคือมันหลุดออกมาทั้งยวงคือถ้าผ่าค่ะหมอเขาตัดแค่เฉพาะช่วงที่มันเป็นถูกไหมคะช่วงที่มันเป็นเท่านั้นแต่อันนี้ค่ะหลุดออกมาเป็นเป็นชิ้นเนื้อเลยนะคะออกมาที่ ก้นน่ะนะคะทีนี้ ก็เกิดการฮือฮาแม้กระทั่งหลายๆเคสอะค่ะที่เป็นก้อนที่มดลูกนะคะที่ฮือฮามากเหมือนกันเป็นก้อนที่มดลูกแล้วแบบปวดมากตลอดตลอดตลอดนะคะจนได้มากินชาแล้วแบบตอนแรกกระทุ้งก็ปวดหนักมากนะคะก็แบบว่า คนที่นำไปให้ทานก็บอกว่าให้อดทนให้กินให้กินนะคะมันกระทุ้งเสร็จแล้วค่ะพอกินไปได้ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะมันหลุดออกมาเป็นก้อนใหญ่ๆใหญ่มากๆเลยนะคะพอหลังจากนั้นค่ะไม่เคยปวดท้องอีกเลยไม่เคยเจ็บท้องอีกเลยพอไปตรวจปรากฏว่าก้อนที่มดลูกหายไปนะคะถามว่าต่างๆเหล่านี้ที่ครูเล่าคุณนะคะมันเป็นเรื่องเหลือเชื่อไหมมันเป็นเรื่องเอ่อเวอร์ไหมมันเป็นเรื่องที่แบบว่าโอ้โหอะไรจะมาพูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูอยากให้ทุกคนช่วยกันแชร์นะคะเพราะวันนี้ค่ะครูน่ะน่าจะพูดสองเรื่องควบกันในเรื่องของคุณต้องบริหารความเชื่อยังไงคุณถึงจะสามารถมันจึงจะเท่ากับการที่เราอะค่ะเชื่อว่าเงินจะไหลเข้าเราไม่หยุดแล้วมันจะไหลเข้าไม่หยุดจริงๆเช่นเดียวกันกับความเชื่อกับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเดียวกันนะคะน้ำเลือดน้ำเหลืองก็เป็นความเชื่อของครูนะคะครูอะค่ะ เชื่อว่าการที่ครูไม่แข็งแรง